มาแล้วครับสำหรับเจ้ามิตซู PAJERO คันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่ามากับสายยก คราวนี้เราเลือกใช้เป็นชุดยก 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้คือโช้ค Profender Sub Tank ปรับ 8สำหรับรถยก 6 นิ้วเหมือนกัน และยังมีกันชนหน้านะครับของ PIAK OFF-ROAD คิ้วล้อนะฮะซึ่งมาเป็นของตรงรุ่นและกาบข้างนะครับ นอกจากนั้นลูกค้าคันนี้บอกว่าขอดูทรงก่อน เดี๋ยวเขาจะมาเลือกแม็กเลือกยางกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป test กันเบาๆ ไปดูกันครับ เราก็มาลอง กับเจ้า PAJERO เบาๆนะฮะก็ ส่งงานได้ครับใช้งานได้จริงนะฮะสำหรับรถยกสูงขนาดนี้นะฮะ สามารถใช้งานได้ชีวิตประจำวันเลยฮะ พวงอะไรก็นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนสูงข้างล่างกันดีกว่าวันนี้เรากำลังขับ test ตั้งศูนย์เรียบร้อย ไปดูโซนข้างล่างกันดีกว่า ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า PAJERO คันนี้นะครับที่ทำการยกสูง 6 นิ้วนะครับพร้อมแม็ก OASIS นะครับตรงนี้มีขนาดกว้าง 10 นิ้วออฟเซ็ตลบ24นะครับแล้วเป็นเลือกยางเป็น AMPTIRES นะครับตัวนี้เป็นรุ่น AT/A นะครับขนาด 35 นิ้วนะฮะนี่ครับแล้วก็เป็นกันชนหน้าของเปียกออฟโรดที่เราใส่เสริมเข้าไป แล้วก็มีสน็อกเกิลนะครับที่เป็นของตรงรุ่นนะครับตัวนี้ซึ่งเราใช้งานจริงนะฮะ และก็คิ้วล้อขนาดใหญ่ที่เป็นหมุดเย็บจริงนะครับ ตัวนี้ชุดช่วงล่างเนี่ยก็เป็นชุดยกของเคการกลึงนะครับยก 6 นิ้ว ส่วนโช้คเป็น sub tank ปรับ 8 ของ Profender ครับเดี๋ยวเรามาดูการปรับโช้คกันนะฮะ ส่วนโช้คเนี่ยเวลาเลือกปรับง่ายๆนะครับเวลาปรับนะครับมีเบอร์หรือมีขีด mark ที่เราต้องการนะครับเบอร์ปรับได้8 step นะครับตัวนี้เราสามารถหมุนได้นะครับจะดังแก๊กแกลกเลยนะครับก็ถือว่า ตรงรุ่นปรับง่ายนะฮะส่วนด้านหลังนะครับเราก็ถูกติดตั้งเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถปรับเบอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับปรับได้8 step ซึ่งทางร้านเราเนี่ยถ้าสมมติใส่แล้วเนี่ยขับไม่ถูกใจเราปรับเซตให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับภายใน1เดือนนะครับส่วนสินค้าเนี่ยรับประกัน1ปีอยู่แล้ว ก็ ส่วนทรงครับสำหรับ ยก6นิ้วนะครับลบออฟเซ็ตลบ24นะครับไม่ยื่นเยอะแต่ก็มียื่นนะครับต้องบอกงี้ครับ แล้วก็ชุดล่างก็มีปีกนกหน้าของ SUN นะครับ 4x4 ส่วนลูกหมากกันโคลงหน้าก็เป็นของ SUN 4x4 เช่นเดียวกันนะครับก็อีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับใครมีรถ PAJERO ใหม่เก่าหรืออยากโหลดอยากยกคันนี้เราเลยเอามาให้ดูเป็นสไตล์ยกแบบออฟโรดกันบ้างนะฮะ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากยกแบบนี้นะฮะทักสายตรงหาเราตามนี้นะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ